Ride the next level.
ครับก็สวัสดีครับ พบกับรายการ Motorcycle of No กันอีกแล้วนะครับ รายการดีๆครับที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกข่าวสารเกี่ยวเรื่องของมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่ไม่กี่วันมานี้ครับ มีความเคลื่อนไหวเนี่ยครั้งสำคัญมากเลยครับ เกี่ยวเรื่องของกำหนดการนับถอยหลังครับ การเปิดตัวรถใหม่ครับของ Yamaha ประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นภาพครับ นี่แหละครับคือหน้าเว็บของ Yamaha เวียดนามนะครับ มีการขึ้นโปสเตอร์ไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า Ride the Next Level นั่นเองนะครับ หรือถ้าแปลเป็นไทยนะครับก็คือการขับขี่ไปอีกระดับหนึ่ง หรือว่าอาจจะประมาณว่าการขับขี่ในระดับต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากคำนี้แล้วครับ ก็ยังมีต่ออีกครับ นั่นก็คือเป็นภาษาเวียดนามครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับว่ามันอ่านว่ายังไงครับ แต่ว่าที่ผมแปลได้เนี่ยนะครับจากการใช้ Google ครับ ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันครับ จากที่แปลมาได้เนี่ยก็คือ ประมาณว่าการถ่ายทอด DNA มาจาก R1 นั่นเองนะครับ หรือพูดเป็นในๆก็คือรถคันนี้นะครับ มีต้นแบบมาจาก R1 นั่นเองครับ หรือว่ามีแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากรถ R1 นะครับ และบรรทัดต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของเวลาครับ แล้วก็วันที่ในการเปิดตัวครับ นั่นก็คือเวลา 0.7 PM นะครับ หรือว่า 1 ทุ่มนั่นเองนะครับ ส่วนวันที่ครับก็คือวันที่ 29 เดือน 12 ปี 2020 นะครับ และก็ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือด้านล่างนะครับ มันจะมีรูปภาพครับด้านหน้ารถที่โชว์ให้เห็นถึงไฟหรี่ครับที่ดีไซน์ออกมาให้ลมเป็นรถสปอร์ตครับ แล้วก็มีความดุดันครับน่าเกรงขามนะครับ แต่ก็ยังคงไว้นะครับในเรื่องของการออกแบบให้มันดูแบบเหมือนเป็นตาหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งมันก็เป็นแนวทางของการออกแบบดีไซน์รถของ Yamaha ในทุกวันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าดูตรงกลางครับก็จะเห็นในเรื่องของรูปทรงที่เป็นเหมือนจะงอยปากนกครับ ซึ่งรถ Yamaha ครับมีเพียงคันเดียวเท่านั้นครับที่ Yamaha ดีไซน์ออกมาเนี่ยเหมือนกับนกครับ นั่นก็คือเจ้า Yamaha Exciter 150 นั่นเองนะครับ ถ้า R1 เปรียบเสมือนปลากระเบนครับ เจ้า Exciter 150 เนี่ยก็เหมือนเหยี่ยวหรือว่านกอินทรีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เก็บความรู้ครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าถ้าเปรียบเทียบ Exciter เนี่ยเหมือนสัตว์อะไร มันคือเหมือนนกอินทรีนั่นเองครับหรือว่านกเหยี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็คือการนับถอยหลังครับในการเปิดตัวเจ้า All New Yamaha Exciter ปี 2021 นี้นั่นเองนะครับ และเมื่อกดเข้าไปดูครับก็จะปรากฏนะครับรูปภาพนะครับคล้ายหน้าปัดเรือนไมล์มอเตอร์ไซค์นั่นเองครับ ซึ่งไอ้ภาพหน้าปัดเรือนไมล์นี้ครับมันก็ดันไปตรงครับรูปหลุดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้า All New Yamaha Exciter นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเกือบเหมือนกันเนี่ยเป๊ะๆเลยนะครับ เมื่อเทียบรูปหลุดนะครับกับรูปที่โชว์บนหน้าเว็บไซต์นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวยืนยันได้ 100% เลยนะครับว่ารถที่ Yamaha เวียดนามเนี่ยกำลังจะเปิดตัวเนี่ยก็คือเจ้า All New Yamaha Exciter แน่นอน 100% ครับ Exciter Rider ฟันธงเลยนะครับ ซึ่งรูปภาพหน้าปัดที่โชว์บนเว็บไซต์เนี่ยก็จะบอกในเรื่องของตำแหน่งไฟต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ว่าง ปัญหาเครื่องยนต์ครับ บอกไฟสูง บอกไฟเลี้ยวครับ บอก overheat ครับ และก็ที่ไฮไลท์ที่สุดเลยคือ มีรูปสัญญาณกุญแจแบบ smart key ด้วยนั่นเองครับ แสดงว่ารถคันนี้ครับ มีการใส่กุญแจแบบ keyless นะครับ หรือว่า smart key นะครับ ซึ่งมันก็ไปตรงกับภาพหลุดอีกภาพหนึ่งนะครับ ที่จะเห็นได้เลยว่าเจ้า Yamaha Exciter คันใหม่เนี่ยติดกุญแจแบบ Smart Key มาให้นะครับ ซึ่งกุญแจ Smart Key ตัวนี้ครับก็จะเป็นของ NMAX นะครับ 155 ครับ หรือว่าของ Aerox นะครับ ตัว ABS นั่นเองนะครับ และถัดลงมาครับก็จะเป็นภาษาเวียดนามครับ ผมแปลได้ประมาณว่าพิเศษ 100 คันแรกเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า 100 คันแรกเนี่ยจะพิเศษยังไงครับ อาจจะเป็นลายแบบพิเศษ หรือว่าการตกแต่งแบบพิเศษ หรือว่าอาจจะได้ของสมนาคุณพิเศษอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ที่ไม่อยากจะให้เป็นที่สุดเลยก็คือ รุ่นนี้จำกัดขายแค่ 100 คันเท่านั้นครับ อันนี้ yamaha ครับอย่านะครับอย่านะครับ ขอร้อง <laughs> ไม่ใช่เปิดมาถึงปุ๊บ รถคันนี้จำกัดเพียงแค่ 100 คันเท่านั้นแล้วก็จบไม่มีขายเลยอันนี้ <laughs> แฟนๆของ Exciter ทั่วโลกนี่ปี๊ดแตกกันแน่นอนนะครับ <laughs> อย่านะครับ Yamaha แล้วก็ลงต่อมาครับก็จะเป็นเวลานับถอยหลังนั่นเองครับ เลขตัวนี้ก็คงจะนับไปเรื่อยๆจนถึง0นั่นเองครับ พอถึง0ปุ๊บก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ มันจะมีเวลาบอกไว้ข้างๆอยู่คือ 19 นาฬิกาครับ หรือว่า1ทุ่มนะครับ วันที่ 29 เดือน 12 ปี 2020 นั่นเองครับ ก็คือเวลาในช่วงของการเปิดตัวเจ้า All New Yamaha Exciter นั่นเองนะครับ พอคลิกไปดูอีกหน้าหนึ่งครับ ก็จะเจอในเรื่องของ teaser นั่นเองครับ หรือว่าตัวอย่างภาพโฆษณารถนั่นเองครับ ของ Exciter 150 นั่นเองครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็เปิดให้เพื่อนๆดูแล้วครับ ตอนต้นคลิปนั่นเองครับ รถเนี่ยก็โผล่มาแต่ยางครับ แล้วก็โชว์ burn ล้อ โชว์เผายางเล็กน้อยครับ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของวันและเวลาครับที่ทาง Yamaha เวียดนามเนี่ยเขาจะไลฟ์สดนะครับ การเปิดตัวของเจ้า Yamaha Exciter นั่นเองนะครับ พอคลิกหน้าต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของการสมัครนะครับ การจองรถครับ แล้วก็มี run number ด้วยนะครับ อันนี้ แต่สำหรับคนไทยนี่ก็คงไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่าอยู่กันคนละประเทศนะครับ โดยหน้าเว็บทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับข่าวสารของ Yamaha Exciter ครับ แต่ว่าของผมยังไม่หมดครับ ยังมีต่อนะครับ และก็ต่อไปนี้ครับ ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำการเจาะลึกกันดูครับสำหรับเจ้า All New Yamaha Exciter คันนี้นั่นเองนะครับ โดยสิ่งแรกเลยครับที่ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำการเจาะลึกเจ้า All New Exciter กันนะครับ นั่นก็คือรถคันนี้ครับเขาบอกว่าได้รับการถ่ายทอด DNA เนี่ยมาจากเจ้า Yamaha R1 นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า Exciter โฉมก่อนนะครับตั้งแต่ปี 2015 มาเลยนะครับเขาจะออกแบบนะครับให้รถเนี่ยมันดูมีความคล้ายคลึงกับเจ้า Yamaha R3 นะครับแต่ในโฉมนี้ครับเขาบอกว่าเขาเอามาจาก R1 ครับซึ่งรูปหลุดเนี่ยครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับซึ่งถ้าดูภายนอกเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะว่ามันก็ไม่คล้าย R1 สักเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ผมจะบอกว่ามันมีตัวยืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยเอาต้นแบบมาจาก R1 จริงๆครับนั่นก็คือไฟหน้ารถนั่นเองครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ไอหัวตัวนี้ครับไอหัวตัวนี้นะครับผมคิดว่ามันคงจะเป็นไฟสูงของรถซะมากกว่านะครับอารมณ์แบบเหมือน ไซคอปใน X-Men อะไรเงี้ยเหมือนกับพวกยักษ์ตาเดียวอะไรเงี้ยหรือว่าหุ่นกันดั้มอะไรเงี้ยนะครับอารมณ์เนี่ยเหมือนอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งดูจากการตำแหน่งวางไฟแล้วผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยคือไฟสูงแน่นอนครับซึ่งตำแหน่งไฟสองทางของเจ้า Yamaha Exciter คันนี้ครับถ้าใครไม่สังเกตดูรูปแบบจริงๆจังๆเลยนะครับก็คงจะไม่รู้ครับว่ามันอยู่ข้างๆไฟหรี่นั่นเองนะครับรูปนี้ก็อาจจะเห็นไม่ชัดครับงั้นดูรูปนี้นะครับรูปแรกเลยครับที่เอาขึ้นเว็บไซต์นั่นเองครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าข้างๆไฟหรี่นะครับก็จะมีลักษณะเหมือนโคมไฟนะครับอยู่ข้างๆไฟหรี่เนี่ยทั้งสองข้างเลยนั่นเองนะครับซึ่งกลับไปดูตัวรถจริงๆครับก็จะเห็นได้ว่าที่ตำแหน่งที่ผมบอกไปเนี่ยมันเหมือนเป็นลักษณะของโคมไฟจริงๆใช่ไหมครับซึ่งลักษณะของโคมไฟตัวนี้ครับมันจะเหมือนกับเจ้าไฟหน้าของ R1 นั่นเองนะครับแต่ของ R1 เนี่ยเขาไม่ได้เป็นโคมครับเขาเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ครับแต่ว่าอันเนี้ยคงจะเป็นโคมไฟนั่นแหละครับแล้วก็ใส่ไฟ LED นั่นเองนะครับซึ่งตำแหน่งการวางไฟเนี่ยผมเรียกได้ว่าเหมือนกันกับเจ้า R1 เลยครับที่อยู่ใต้ไฟหรี่นั่นเองนะครับซึ่งไฟทั้ง2ตัวนี้ครับผมคิดว่าเมื่อสตาร์ทรถแล้วครับก็จะติดทั้ง2ดวงพร้อมกันนั่นเองนะครับหรือไม่แน่ครับอันนี้ก็อาจจะเป็นไฟสูงก็ได้นะครับอันนี้ก็อาจจะยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ครับเรื่องของไฟเนี่ยต้องรอดูตัวจริงกันนะครับแต่ที่ชัวร์ที่สุดเลยคือตำแหน่งไฟเนี่ยมี2ที่แน่นอนครับมีส่วนหัวแล้วก็มีส่วนใต้ไฟหรี่นั่นเองนะครับและก็อีกหนึ่งอย่างเลยครับที่เป็นตัวยืนยันว่ารถคันนี้ครับออกแบบดีไซน์ให้มันคล้ายกับ R1 นั่นก็คือเรื่องของการปรับโฉมช่วงท้ายรถใหม่นั่นเองนะครับซึ่งอารมณ์การดีไซน์ท้ายรถครับก็จะคล้ายคลึงกับเจ้า R1 ครับเพียงแต่ว่ามันจะไม่มีเรื่องของปีกแค่นั้นแหละครับเห็นท้าย R1 ไหมครับมันจะมีปีกครับแล้วก็เป็นช่องเนี่ยให้ลมลอดครับแต่สำหรับเจ้าตัวใหม่ของ Exciter เนี่ยมันไม่มีช่องให้ลมผ่านแบบพวกตัว R1 ครับหรือว่าตัว R6 หรือว่า R15 นะครับเพียงแต่ว่าเขาไปออกแบบช่วงท้ายครับตรงช่วงไฟเนี่ยให้มันมีความคล้ายคลึงกับเจ้า R1 R6 และก็ R15 นั่นเองครับซึ่งอารมณ์ตูดของเจ้า All New Exciter คันใหม่เนี่ยก็คงจะเป็นประมาณ R1 นั่นเองครับเพื่อนๆลองไปสังเกตดูแล้วกันครับว่าถึงแม้ไฟเนี่ยลักษณะไฟเนี่ยมันจะเหมือนกันครับแต่ว่าช่วงอารมณ์ตูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น R1 R6 นะครับหรือว่า R15 เนี่ยมันจะให้อารมณ์ต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ผมฟันธงว่าตูดมันเนี่ยคงจะเหมือน R1 แน่นอนนะครับอารมณ์เนี่ยคงจะใช่เลยแหละนะครับส่วนเรื่องภายนอกของตัวรถอื่นๆนะครับก็จะเป็นเบาะนั่งนะครับเป็นแบบตอนเดียว2ระดับนะครับซึ่งระดับคนขี่เนี่ยก็คงจะอยู่ประมาณเท่าเดิมนะครับแต่ส่วนที่เปลี่ยนไปคือเรื่องของระดับเบาะของคนซ้อนนั่นเองครับที่ถ้าดูจากตามรูปนะครับจะมีความเชิดขึ้นและก็สูงขึ้นเนี่ยมากกว่าตัวก่อนเยอะเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าเบาะตัวนี้ครับมันเหมือนกับเจ้า Aerox ยังไงอย่างนั้นเลยครับเคยเห็นไหมครับเพื่อนๆเบาะ Aerox ครับมันจะเป็นแบบปาดขึ้นแบบสูงมากครับแยกกันแบบส่วนคนขี่กับส่วนคนซ้อนเนี่ยอย่างชัดเจนเลยนั่นเองนะครับ Exciter ตัวใหม่เนี่ยก็คงจะอารมณ์เนี่ยเป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับซึ่งการที่เขาทำเบาะให้มันเป็นแบบนี้ครับเพราะว่ารองรับในเรื่องของชุด fairing เนี่ยที่มันจะมีการเชิดท้ายขึ้นนั่นเองครับเพื่อนๆเห็นไหมครับลักษณะเนี่ยมันจะเชิดขึ้นนะครับช่วงท้ายนะครับเพราะว่าโครงเนี่ยครับโครงภายในเนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่ได้เปลี่ยนมาจากของเดิมหรอกครับคงจะเป็นโครงแบบที่ยังใช้กันในตัวของปี 2015 อะไรอย่างเงี้ยครับ fairing เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบตัวเดียวกันอยู่นะครับช่วงท้ายนะครับซึ่งการที่เขาปรับ fairing เนี่ยช่วงท้ายเนี่ยให้มันสูงขึ้นก็เพราะว่าเขาจะดีไซน์เนี่ยให้มันรองรับกับไฟท้ายใหม่นั่นเองครับที่รู้เนี่ยไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าผมเคยคิดจะแปลงท้าย R1 เนี่ยมาใส่นะครับและปรากฏว่าตัวเฟรมของมันเนี่ยอยู่ต่ำเกินครับมันก็เลยแปลงไม่ได้นะครับช่างก็เลยบอกว่าถ้าจะแปลงก็คือต้องปรับ fairing ใหม่ช่วงท้ายใหม่ให้มันสูงขึ้นนะครับถึงจะใส่ได้นะครับซึ่งผมเห็นรูปหลุดของเจ้า Exciter ปุ๊บผมก็เลยอ๋อปัญหาเดียวกัน <laughs> อย่างนั้นแหละครับเขาก็เลยต้องดึง fairing เนี่ยให้มันสูงขึ้นเพื่อรองรับกับไฟท้ายแล้วก็เลยต้องทำเบาะใหม่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่ซ้อนท้าย Exciter เนี่ยครับโฉมเนี่ยนะครับจะได้นั่งโต้ลมมากกว่าเก่านั่นเองครับแล้วก็ให้อารมณ์การนั่งเนี่ยเหมือนรถสปอร์ตมากกว่าเก่าด้วยนะครับอารมณ์การซ้อนเนี่ยก็คงจะแนวๆกับ Aerox นั่นแหละครับถ้าใครซ้อนพวก Aerox นะครับหรือว่าพวกตัว sport bike เนี่ยก็ให้นึกถึงอารมณ์แบบนั้นแหละนะครับที่น่าจะเกิดขึ้นกับเจ้า Exciter ตัวใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ข้อดีของการดีไซน์แบบนี้ครับนั่นก็คือใต้เบาะคนนั่งเนี่ยครับมันจะมีที่ให้เก็บของเนี่ยได้มากขึ้นกว่าเก่านั่นเองครับเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยมันยกสูงขึ้นครับดีไม่ดีครับถังน้ำมันเนี่ยได้ขยายเพิ่มด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้แล้วก็มีเล็กๆน้อยๆครับนั่นก็คือเรื่องของไฟเลี้ยวด้านหน้าครับไฟเลี้ยวด้านหน้าตัวนี้ครับก็จะถูกย้ายตำแหน่งครับลงมาไว้ข้างล่างแทนนะครับไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับแต่ก็ยังคงฝังอยู่ใน fairing นั่นเองนะครับซึ่งการวางตำแหน่งอย่างนี้ครับให้อารมณ์เหมือนกับเจ้า NMAX ครับหรือว่าเจ้า Aerox นั่นเองนะครับก็เรื่องของภายนอกครับก็จะมีประมาณนี้ครับที่เราจะมาเจาะลึกกันครับต่อไปครับเป็นสเปคภายในเครื่องยนต์บ้างแล้วกันนะครับโดยสเปคภายในเครื่องยนต์นะครับของเจ้า All New Exciter คันนี้ครับถ้าดูจากตามรูปภาพแล้วนะครับดูแค่ฝาครอบเครื่องเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นการยกนะครับเครื่องยนต์เนี่ยมาจากเจ้า Yamaha R15 แน่นอนครับถ้าใครไม่สังเกตครับระหว่างฝาครอบแข้งเครื่องเนี่ยของตัว R15 กับของ Exciter เนี่ยมันจะต่างกันนะครับอันนี้แต่ดูจากรูปแล้วนี่ครับลักษณะแบบนี้คือเป็นตัวของ R15 MT-15 แน่นอนนะครับอันนี้และเมื่อชัดขนาดนี้ครับสเปคภายในเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเหมือนเจ้า R15 แน่นอนนะครับโดยสเปคภายในเครื่องยนต์ครับที่คาดการณ์กันก็คือใช้เครื่องยนต์ขนาด 155 cc ครับอันนี้ผมว่าแน่นอน 100% ครับเพราะว่าจะมีแต่ Exciter คันเดียวที่ใช้เครื่องยนต์ 150 cc เนี่ยมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับพวกพี่ๆน้องๆเนี่ยเขาขึ้นไป 155 กันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น cc เนี่ยจะต้องขยับขึ้นมาเป็น 155 cc นะครับต่อไปครับระบบวาล์วครับเป็นแบบ Single Overhead Camshaft นะครับมี 4 วาล์วต่อสูบครับอันนี้แน่นอนครับ 150 cc ของ Yamaha ครับมีแต่พวก Single Overhead Camshaft มี 4 วาล์วแค่นั้นแหละครับแต่ที่มาใหม่ก็คือเรื่องของระบบวาล์วแปรผันครับ VVA ครับที่เจ้า Yamaha Exciter คันนี้ครับมีติดมาให้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นที่ confirm ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นลายข้างรถครับที่เขียนไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่า VVA นะครับหรือไม่ก็รูปหลุดหน้าปัดเรือนไมล์นะครับที่มีตัวอักษรคำว่า VVA เนี่ยขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับ confirm นะครับว่า All New Exciter คันใหม่ครับมีระบบวาล์วแปรผัน VVA มาให้แน่นอนครับ 100% นะครับส่วนเรื่องของชุดเกียร์ของเจ้า Exciter คันนี้ครับที่เขาคาดการณ์ก็คือจะมีมาให้ถึง 6 เกียร์เลยนั่นเองครับเพราะว่าตอนที่ Exciter มี 5 เกียร์เนี่ยครับโดนบ่นยับเลยครับเพราะว่า 5 เกียร์ของ Exciter เนี่ยถ้าใครขับจะรู้ดีนะครับว่ามันสับหมดไวแค่ไหนครับแล้วก็บางจังหวะนะครับที่รถมันเนี่ยสามารถไหลขึ้นไปได้อีกครับแต่ว่ามันก็ติดในเรื่องของเกียร์นั่นเองครับที่มันไม่เหลือเกียร์ให้ไหลต่อนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับรอบนี้ครับผมคิดว่า Yamaha คงจะแก้ตัวมาแน่นอนครับคงจะต้องใส่ 6 เกียร์มาให้ครับถ้าเกิดว่าใส่มาแค่ 5 เกียร์ครับผมจะเป็นคนแรกเลยครับที่ออกมาด่านั่นเองครับ <laughs> อันนี้ผมพูดจริงครับถ้าเกิดว่ายังใส่ 5 เกียร์มาให้เนี่ยผมด่าจริงๆนะ <laughs> เพราะว่าถึงขั้นขนาดเปลี่ยนเป็น 155 VVA ครับ 6 เกียร์เนี่ยยังไงก็ต้องมานะครับอันนี้ส่วนกำลังแรงม้าครับอันนี้ที่คาดการณ์ก็คืออยู่ระหว่างประมาณ 17.7 แรงม้าครับถึง 19.3 แรงม้านั่นเองครับแต่โดยส่วนตัวแล้วครับผมคิดว่าเป็น 19.3 แรงม้าซะมากกว่านะครับแล้วก็เรื่องของแรงบิดครับก็จะอยู่ประมาณ 14.7 ถึง 16 นิวตันเมตรครับขึ้นอยู่กับว่าทาง Yamaha เนี่ยเขาจะเปลี่ยนอัตราทดของฟันเฟืองเกียร์ข้างในหรือเปล่านะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วครับผมคิดว่าจะเป็น 14.7 นิวตันเมตรนะครับเพราะว่าทาง Yamaha เนี่ยเขาน่าจะยกชุดเกียร์ของ R15 เนี่ยมาใส่ให้เลยมากกว่านะครับแทนที่ว่าจะมาเปลี่ยนอัตราทดเกียร์ข้างในนะครับโดยส่วนตัวรวมๆครับผมคิดว่าแรงม้าและก็แรงบิดเนี่ยคงจะอยู่ประมาณ R15 เลยนั่นเองนะครับแต่บางทีนะครับมันก็อาจจะมีในเรื่องของการจูนกล่องที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นครับแรงม้าและก็แรงบิดเนี่ยอาจจะได้ต่างกันนั่นเองนะครับก็เลยเป็นค่าประมาณไว้คร่าวๆครับแต่ผมเชื่อว่าทั้งแรงม้าและแรงบิดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ R15 นั่นแหละครับเพราะว่าเวอร์ชันนี้ครับเขาน่าจะทำมาปราบพยศเจ้า Honda Winner 150 ครับที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานั่นเองนะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดครับนั่นก็คือเรื่องของรอบ Deadline นั่นเองครับที่จะมีเพิ่มมาให้นะครับจากของเดิมครับรอบ Deadline ของ Exciter เนี่ยจะอยู่ประมาณ 10,000 รอบครับทีนี้ครับโฉมใหม่มาครับจะมีรอบ Deadline เนี่ยขึ้นมาอีก 1,000 รอบครับเป็น 11,000 รอบครับก็ดูได้จากภาพหลุดหน้าปัดเรือนไมล์ได้เช่นเคยเลยครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีแถบสีขาวๆเนี่ยขีดคั่นไว้อยู่ตรง 11,000 รอบนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าตรงที่ขีดไว้เนี่ยมันสามารถทะลุต่อไปได้ไหมเหมือนกับตัว R15 นะครับที่มันขึ้นทะลุไปถึง 12,000 รอบได้นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วครับผมคิดว่ามันไม่น่าจะทะลุได้นะครับน่าจะสุดอยู่แค่ประมาณ 11,000 รอบนะครับแต่ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ครับเพราะว่า Exciter รุ่นเก่านะครับมีรอบมาให้แค่ 10,000 รอบเท่านั้นครับเวลารถไหลๆเนี่ยครับตัดดีๆจังครับไอ้ 10,000 รอบเนี่ยครับเดี๋ยวก็สุดเดี๋ยวก็สุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวใหม่มาเนี่ยมี 11,000 รอบเนี่ยก็น่าจะไหลปลายเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็รอบเนี่ยคงจะตัดเนี่ยยากขึ้นสักหน่อยนะครับอันนี้แล้วก็เรื่องของความจุของถังน้ำมันนะครับโดยความจุของถังน้ำมันครับผมคิดว่าจะอยู่ประมาณ 5-6 ลิตรนะครับถ้าถัง 4.2 ลิตรเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะไหวนะครับอันนี้น่าจะต้องมีการขยายถังน้ำมันเนี่ยมากขึ้นครับและก็โดยรวมๆแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ครับหรือว่าขนาดความจุของถังน้ำมันที่น่าจะใหญ่ขึ้นครับทำให้น้ำหนักของเจ้า All New Exciter คันนี้ครับคาดการณ์กันว่าน่าจะหนักอยู่ประมาณ 120 ถึง 130 กิโลกรัมนะครับและก็ข้อมูลอย่างสุดท้ายครับที่เราจะมาพูดกันก็คือเรื่องของความเร็ว top speed ของเจ้า All New Exciter คันนี้นั่นเองนะครับโดยการคาดการณ์ครับความเร็ว top speed ของเจ้า Exciter คันนี้ครับจะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ทะลุ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนครับอันนี้หรือบางทีนะครับอาจจะขึ้นไปถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็น Exciter ตัวเก่านะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเอาไปทำ6เกียร์ครับแล้วก็ใส่ชุดเกียร์ของ R15 ลงไปนะครับความเร็วสูงสุดครับที่ทำได้ก็คือ 158 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับที่ 10,000 รอบต่อนาทีนะครับนั่นก็คือความเร็วแบบรอบตัดแล้วครับแต่เพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับว่าเจ้า All New Yamaha Exciter คันนี้ครับเขาได้เพิ่มรอบ deadline ขึ้นไปครับอีก 1,000 รอบครับเป็น 11,000 รอบครับเพราะฉะนั้นนะครับความเร็วสูงสุดของ All New Exciter คันนี้ครับจะต้องทำได้มากกว่า Exciter 6 เกียร์ตัวเก่านั่นเองนะครับแต่ขอวงเล็บตัวโตๆด้วยครับว่าถ้าเกิดว่าทาง Yamaha ครับเขาไม่ได้ไปแก้ไขรอบต่อความเร็วใหม่นะครับใช้อัตราคำนวณความเร็วใหม่เนี่ยก็อาจจะเห็น Exciter คันนี้ครับวิ่งทะลุเกิน 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็นได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาไปแก้โค้ดคำนวณใหม่ครับความเร็วที่ได้เนี่ยก็อาจจะได้น้อยกว่า 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับหรือว่าความเร็วสูงสุดเนี่ยจะไม่เกินเจ้า Yamaha R15 เวอร์ชัน3 นั่นเองครับหรือว่าเวอร์ชัน VVA นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าความเร็วมันเกินเจ้า R15 ไปครับผมรับรองเลยว่า R15 เนี่ยขายไม่ออกแน่นอนครับอันนี้เขาก็น่าจะมีการกักแรงม้าหรือว่ากักความเร็วเอาไว้นั่นแหละครับแต่ถ้าไม่มีก็ดีนะครับอันนี้แต่ผมว่ายังไง Yamaha เนี่ยน่าจะกักในเรื่องของแรงม้าแล้วก็ความเร็ว top speed แน่นอนครับจากประสบการณ์แล้วนะครับอันนี้เพราะว่าถ้าเป็นตัวเก่านะครับ Exciter ตัวเก่าเนี่ยโดนตอนในเรื่องของรอบเครื่องครับแล้วก็เรื่องของจำนวนเกียร์นะครับส่วนตัวใหม่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการจูนกล่อง ECU แล้วก็เรื่องของรอบ deadline นะครับหรือดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเรื่องของชุดเกียร์เลยก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูตัวจริงกันต่อไปครับว่าสเปคเครื่องยนต์ของเจ้า All New Exciter คันนี้จะออกมาเป็นยังไงครับ จะเหมือนกับ R15 เนี่ยทุกประการหรือเปล่านะครับ แบบไม่มีกั๊กไม่มีอะไรเลยครับ ใส่มาแบบเต็มเหนียวเหมือนกับ R15 เลยอะไรอย่างนี้ครับ ก็ต้องรอชมกันต่อไปนั่นเองครับ ก็นี่ครับก็คือเรื่องของสเปคเกี่ยวเรื่องของเครื่องยนต์ที่คาดการณ์กันเอาไว้ครับสำหรับเจ้า All New Exciter คันนี้นะครับ และก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราจะมาประเมินกันคือเรื่องของราคาของเจ้า All New Exciter นั่นเองครับว่าถ้าหากว่ามาขายในเมืองไทยเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณไหนนั่นเองนะครับ โดยราคานะครับของตัวรถของเจ้า All New Exciter คันนี้นะครับจากการประเมินคร่าวๆนะครับความน่าจะเป็นของราคาของเจ้า Yamaha Exciter คันนี้ครับจะอยู่ประมาณ 70,000 บาทครับบวกลบประมาณ 5,000 บาทนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจ้า Exciter คันนี้ครับราคาขึ้นไปแตะประมาณ 80,000 บาทเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะต้องลังเลอย่างแน่นอนใช่ไหมครับว่าจะเก็บเงินต่ออีกดีไหมเพื่อไปซื้อ MT15 นะครับหรือว่าไปซื้อ XSR 155 ครับหรือว่าจะไปซื้อ R15 เลยดีไหมนะครับกั้นใจแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นนะครับตั้งราคาขายประมาณ 80,000 บาทเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่น่าจะตั้งขายนะครับเพราะว่าไม่งั้นราคาเนี่ยมันจะชนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับราคาที่เหมาะสมนะครับที่ทาง Yamaha เนี่ยน่าจะตั้งก็คือประมาณ 70,000 บาทนั่นเองครับพอๆกับเจ้า Aerox 155 นะครับตัวท็อปนั่นเองนะครับแต่ผมก็ให้ไว้ครับว่าบวกลบประมาณ 5,000 บาทครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นบวกนะครับไม่น่าจะเป็นลบเพราะฉะนั้นนะครับราคาประมาณ 70,000 75,000 เนี่ยถือว่ากำลังสวยครับแล้วก็ราคาเนี่ยสมเหตุสมผลกับตัวรถอยู่นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเทียบไหนไกลครับลองเทียบกับ Aerox 155 ดูครับ2ตัวนี้ราคาจะ segment เนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะมาเจาะลึกเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเปิดตัว All New Exciter ในเมืองไทยนั่นเองครับว่าเมื่อไหร่นะครับคนไทยเนี่ยถึงจะมีโอกาสได้ใช้ All New Exciter นะครับซึ่งจากการคาดการณ์โดยประมาณครับใครที่คาดหวังว่าจะได้ขี่ All New Exciter เนี่ยในปีหน้านะครับปี 2021 นี้ครับผมก็ต้องบอกว่าเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าจากความคิดเห็นส่วนตัวครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมาครับประเทศไทยนะครับจะได้ใช้รถที่เปิดตัวใหม่เนี่ยในประเทศเพื่อนบ้านครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามครับหรือว่าอินโดนีเซียนะครับประเทศไทยเราเนี่ยจะเปิดตัวช้ากว่าเพื่อนบ้านเนี่ยประมาณครึ่งปีเป็นอย่างน้อยนะครับหรือประมาณเกือบๆปีเลยครับกว่าจะได้ใช้นั่นเองนะครับและยิ่งเป็นรถที่ประกอบในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งนานเข้าไปใหญ่เลยนะครับอันนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่ารถ Exciter เนี่ยเรียกได้ว่าทั้งโลกเนี่ยครับเขานำเข้าเนี่ยมาจากเวียดนามทั้งนั้นนะครับอันนี้รถ Exciter ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็เวียดนามทั้งนั้นแหละครับฝีมือนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ยิ่งนานเข้าไปใหญ่ครับกว่าจะให้โรงงานที่เวียดนามทำมาครับแล้วก็กว่าจะนำเข้ามากว่าจะเปิดตัวนะครับนานนะครับแล้วก็จากสายข่าวภายในนะครับอันนี้บอกว่าจะยังไม่มีการเปิดตัว All New Exciter เนี่ยในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครคิดว่าจะได้ขี่ Exciter ปี 2021 นะครับก็ต้องแสดงความเสียใจไว้รอเลยครับเพราะว่าไม่ได้ซื้อมาขี่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับแล้วก็จากการประมาณคร่าวๆครับอย่างเร็วที่สุดนะครับที่ทาง Yamaha ประเทศไทยเนี่ยจะนำเข้ามาแล้วก็เปิดตัวให้จับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับผมคิดว่าอย่างเร็วสุดเนี่ยก็คือช่วงท้ายๆของปีนะครับตั้งแต่เดือน 6 เดือน 7 เนี่ยไปเลยครับโอกาสสูงที่สุดก็คือประมาณช่วง Motor Expo นะครับปี 2021 นะครับดีไม่ดีครับอาจจะได้ถึงมอเตอร์โชว์ปี 2022 ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับประเทศไทยครับอาจจะได้ใช้รถนะครับในปี 2022 นั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ไม่แน่ไม่นอนครับเพราะว่าทาง Yamaha ครับเขาชอบเปิดตัวรถแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับอยู่วันดีคืนดีก็คือเปิดเลยก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้อาจจะไม่ต้องแบบรอถึงกับงานใหญ่อย่างเช่นมอเตอร์โชว์ครับหรือว่ามอเตอร์เอ็กซ์โปอะไรพวกนี้ครับไปหาเช่าที่ที่หนึ่งครับแล้วก็จัดงานเปิดตัวซะดื้อๆเลยก็มีหลายครั้งนะครับอันนี้ก็หวังว่าที่ผมคาดการณ์ไว้ว่าคนไทยเนี่ยจะได้ใช้รถ All New Exciter เนี่ยปี 2022 ครับหรือว่าอย่างเร็วที่สุดก็คือประมาณปลายปี 2021 นะครับหวังว่าที่ผมคาดการณ์ไว้เนี่ยจะผิดนะครับอันนี้แต่ถ้าคาดการณ์ถูกก็ดีไปอีกแบบครับเพราะว่าจะมีหนูลองยาเนี่ยตามประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยให้ดูเยอะแยะเลยครับถ้ารถมันมีปัญหาอะไรครับก็จะได้เตรียมใจถูกนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีโอกาสเก็บเงินเนี่ยเอาไปซื้อรถได้นะครับอันนี้เปิดตัวเร็วก็ดีนะครับเปิดตัวช้าก็ดีไปอีกแบบครับอันนี้ก็นั่นแหละครับก็คือสรุปแล้วครับผมฟันธงว่าคนไทยนะครับจะได้ใช้ All New Exciter เนี่ยอย่างเร็วมากที่สุดเลยก็คือประมาณเกือบปลายปี 2021 ครับหรืออาจจะประมาณต้นปี 2022 นั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดครับที่ผมพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำการเจาะลึกดูนะครับว่างานประกาศการเปิดตัว All New Exciter ครับย้ำนะครับว่าแค่ประกาศครับยังไม่ได้เปิดตัวนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับและรถที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยมันใช่ All New Exciter จริงๆไหมครับผลก็คือใช่นั่นแหละครับถ้ายังไงครับพอถึงวันเปิดตัวเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรวบรวมครับแล้วก็เอามาทำเจาะลึกให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูอีกเช่นเคยนะครับว่าหลังจากที่เปิดตัวไปแล้วครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจครับเกี่ยวเรื่องของเจ้า All New Exciter คันนี้นั่นเองนะครับหรือว่าผมหน้าแตกเกี่ยวเรื่องของอะไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสรุปเนี่ยหลังเปิดตัวให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นทางข้อมูลนะครับที่ผมไปรวบรวมมาครับแล้วก็จากประสบการณ์การใช้งานของผมนะครับอันนี้ก็ชอบกันไหมครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนี่ยของผมนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปที่ผมทำมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีนะครับหรือว่าเพื่อนๆมีเพื่อนๆคนไหนที่กำลังดูเจ้า All New Yamaha Exciter คันนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆรู้นะครับว่ามีคนไหนที่กำลังติดตามข่าวสารอะไรพวกนี้ก็อย่าลืมนะครับแชร์คลิปเนี้ยไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆเนี่ยหรือว่าเขาคนนั้นเนี่ยได้ดูกันนะครับเผื่อว่าคลิปเนี้ย มันจะไปเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับและก็สุดท้ายท้ายที่สุดครับสำหรับใครที่กำลังดูช่องผมใหม่ๆครับแล้วก็อยากจะติดตามช่องของผมต่อครับดูซิว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาทำอะไรเกี่ยวเรื่องของรถนะครับมาจัดอันดับเอ่ยนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวเรื่องของรถครับหรือว่ามาเจาะประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์ทุกเรื่องนะครับอันนี้หรือแม้แต่การขี่รถไปเที่ยวนะครับออกทริปอะไรพวกนี้ผมก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันนะครับในช่องนี้ครับถ้าใครสนใจครับก็อย่าลืมครับกดปุ่ม Subscribe ไว้ครับแล้วก็อย่าลืมครับกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับและที่ห้ามลืมที่สุดเลยก็คืออย่าลืมครับเลือกหัวข้อแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนั่นเองครับเพราะเวลาผมอัพคลิปมาใหม่ๆครับมันจะไปแจ้งเตือนเพื่อนๆเนี่ยทันทีเลยนั่นเองนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับผม Exciter Rider คนเดิมครับสำหรับในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ